ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ FC ของกับผมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับวันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยครับกับการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นของฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2564 นะครับวันนี้มาในส่วนของรูด 2 ตัวบน นะครับวันนี้มาในส่วนของรูด 2 ตัวบน นะครับประจำงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2564 นะครับสูตรของรูด2ตัวบนนี้ผมไม่ขอเปิดเผยสูตร นะครับเนื่องจากมีผู้ที่ไม่หวังดีนะครับนำสูตรผมไปแสวงหาผลประโยชน์นะครับนี่เป็นเพียงแค่ แนวทางนะครับการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นของฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันไม่สนับสนุนให้เล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนี่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น นะครับสำหรับนะครับรูด2ตัวบนนี้ นะครับผมจะดึงสูตรที่ดีที่สุดนะครับที่เข้ากันต่อเนื่องนะครับจากงวดที่แล้วนะครับเป็นสูตรที่เข้าต่อเนื่องนะครับจากงวดที่แล้วนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่วันที่1เมษายนนะครับสูตรที่ดีที่สุดนะครับ1เมษายนนี้ก็จะเป็นสูตรตัวฟรีนะครับงวดฟรีคือผลรางวัลนะครับก็จะบวกกันตามสูตรนะครับก็จะได้ตัวเลขออกมาผลรางวัลในแต่ละงวดนะครับบวกกันตามสูตรได้ตัวเลขออกมาผลรางวัลในแต่ละงวดบวกกันตามสูตรไปเรื่อยๆนะครับได้ตัวเลขคำนวณออกมาอย่างแม่นยำนะครับนี่คือสูตรที่เข้าต่อเนื่องนะครับเรามาดูครับวันที่16เมษายน นะครับ2564นะครับสูตรรูด2ตัวบนที่ได้คือคำนวณได้67ผลรางวัลนะครับคือ78756นะครับ พัวพันกับ3ตัวบนเท่านั้นนะครับ2ตัวที่ให้ในแต่ละงวดต้องพัวพันกับ3ตัวบนเท่านั้นนะครับแล้วก็ส่วนมากก็จะอยู่หลัก10หลักหน่วยนะครับหลัก10หลักหน่วยนะครับสามารถวิเคราะห์เจาะลึกที่จะซื้อ2ตัวบนได้นะครับหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับ67มาเป็นไงครับ7นะครับมาทั้งหลักหน่วยและหลักร้อยพร้อมกันครับต่อไปวันที่2พฤษภาคมคำนวณได้คือ23ผลรางวัล27218เห็นไหมครับมาทั้งหลักร้อยหลักหน่วย นะครับวันที่16พฤษภาคม2564ครับ รูด2ตัวบนคำนวณได้คือ78นะครับผลรางวัล57914นะครับ เป็นไงครับ7มาตามนัดครับรูด2ตัวบนแม่นๆนะครับวันที่1มิถุนายน2564ครับ สูตรที่คำนวณได้คือ78ผลรางวัลคือ97245เห็นไหมครับรูด2ตัวบนคือ7มาตามนัดครับต่อไปวันที่16มิถุนายน2564ครับ สูตรแม่นๆนะครับคือ01คำนวณได้ผลรางวัลคือ 6 1 1 7 1 ครับรูด2ตัวบนแม่นๆครับต่อไปวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ครับสูตรที่คำนวณได้ตัวเลขคือ 67 ผลรางวัลคือ 5 1 7 2 9 7 มาตามนัดครับรูด2ตัวบนแม่นมากนะครับเป็นสูตรที่แม่นมากเข้าต่อเนื่องจากงวดที่แล้วนะครับ2ตัวบนที่ผมให้ในแต่ละงวดนะครับมันจะอยู่แค่หลัก10หลักหน่วยหลัก10หลักหน่วยหลัก10หลักหน่วยเท่านั้นไปหลักร้อยอยู่ก็จริงนะครับแต่มันยังมีหลักหน่วยอยู่ นะครับไปหลักร้อยก็จริงมีหลักหน่วยอยู่นะครับต่อไป16กรกฎาคมต่อเลยครับ รูด2ตัวบนนะครับคือ23นะครับตัวเลขที่ได้ผลรางวัลคือ725 70เห็นไหมครับมี2ครับมาตามนัด นะครับวันที่1สิงหาคม นะครับพลาดนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่เชิงว่าพลาดนะครับเพราะว่า9กับ6มันเป็นตัวเดียวกันนะครับแต่มันมาไม่ตรงตัวก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ถือว่าพลาด นะครับวันที่1สิงหาคม2564ผ่านไป นะครับเรามาดูสูตรรูด2ตัวบนนะครับในส่วนของ หน้าที่2นะครับมาดูกันเลย นะครับวันที่16สิงหาคม2564คำนวณได้นะครับคือ45ผลรางวัล75023นะครับเห็นไหมครับรูด2ตัวบนมี5นะครับวันที่16กันยายน2564ครับ นะครับสูตรที่คำนวณได้คือ67ผลรางวัลคือ475 79นะครับรูด2ตัวบนคือ7ครับมาตามนัด นะครับต่อไปวันที่16กันยายน2564ครับ สูตรรูด2ตัวบนคือ34นะครับผลรางวัลที่คำนวณได้คือ935นะครับ90เห็นไหมครับมาตามนัด นะครับดังนั้นสูตรที่แม่นยำที่สุดเข้าติดต่อกันต่อเนื่องพลาดแค่งวดเดียวหรืออาจจะไม่พลาดเลยก็ได้เพราะก็9กับ6มันเป็นตัวเดียวกัน นะครับ1ตุลาคม2564นี้ สูตรรูด2ตัวบนที่คำนวณได้คือ12ครับนะครับคือ12ฝากไว้พิจารณาครับนี่คือสูตรรูด2ตัวบนที่แม่นยำอย่างมาก นะครับเข้าติดต่อกันต่อเนื่องครับผมบอกแล้วว่า2ตัวนะครับ2ตัวที่ผมให้นะครับ2ตัวที่ผมให้ในแต่ละงวดนี้มันจะพัวพันอยู่แค่หลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบเท่านั้นนะครับถึงแม้ว่ามันจะไปหลักร้อยมันก็ยังอยู่หลักหน่วยอยู่นะครับมันยังมีหลักหน่วยอยู่นะครับท่านสามารถนำไปวิเคราะห์พิจารณาในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับผมต้องขออภัยนะครับสูตรผมไม่สามารถเปิดเผยสูตรได้นะครับเนื่องจากมีผู้ที่ไม่หวังดีนะครับนำสูตรผมไปแสวงหาผลประโยชน์นะครับใครที่ชมคลิปนี้นะครับประทับใจหรือถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลาที่ผมโพสต์คลิปใดๆท่านจะได้รับรู้ก่อนใครครับนะครับช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนี้มีประโยชน์อย่างมากนะครับในการวิเคราะห์เจาะลึกฉลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างแม่นยำให้พวกท่านได้รับชมนะครับกันในวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับวันที่1ตุลาคม 2564 นี้นะครับ ขอให้ FC ของกระผมทุกท่าน โชคดีครับ ครับ ขอฝากช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ